โอ้
เอาละเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ลุงพักมาดูบรรยากาศหาปลากันที่บ้านสันธาตุนะครับ เชียงแสนเชียงรายนะเป็นวันที่เขาขุดลอก แล้วเขาเปิดให้มาหาปลาได้นะครับแต่ไม่ได้เปิดให้คนนอกนะครับ <laughs> เฉพาะคนในหมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านครับมันนี่มันเป็น
กะ
ห้องบ่อเหมาครับ
อ๋อนี่เป็นเหมากะ
หารกันลง
หากันลงนะอ๋อต่อใดครับ
1,400
1,400คน โอ้
ก็ล้ำตะกี้น่ะได้เยอะมากอ่ะ
อ๋อดูปลาบูตัวนี้
300-400 โลอยู่ก็
โลครึ่ง2 โลอ่ะ
เนี่ยเจ้าตาจ้าง
โอ้นี่คือเขาหาไปแล้วเนาะ กันไหนขึ้นนะ
ผมได้เจ็บก่อนนั้นขึ้นไปแล้ว
ได้เจ็บอีกเหรอ
จ้างรู้ก็เจ้า
โอ้นั่นปลามอย่างนะ
ปลาใหญ่กันทั้งนั้น
อ๋อ
ได้อ่ะ
ตั้งเปิ่น
โอ้แล้วเขาเอาปลาจีนใส่ให้ก่อนเพื่อนท่านก็
ไปครับ เห็นปลาแล้ว นั่น ฮะ ไหน โอ้นั่นครับนะครับเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว โอ้โห อ๋อ ปลายัง โอ้โหนะไหนลองโชว์มาแล้ว โอ้ โอ้ ใส หลักสิบหลักสิบต้องมี โอ้ ปลากระหูยักษ์นะ โอ้แต่ว่าน่าเสียดายครับมาหลังอันนี้เขาหาไปแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อ คือเริ่มซาแล้วใช่ไหม <laughs> แรกๆมาเขาจะได้ตัวดีนะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
ทีมเนี่ยทีมพี่โจได้เยอะ
โอ้ แต่ก็ได้ตัวใหญ่ก็โอเคแล้ว
ครับผม
โอ้นี่ครับแหปลาใหญ่ๆเลย ปลาดูดก็มีนะหลากหลายครับ จวดลงไปหัวแหตาสิบนะ ครับลำโน้น ลุงพักมาสายไปหน่อยนะ ไม่รู้ข่าวถ้ามาเร็วกว่านี้ถ้าจะเห็นตอนลงนี่โหมันกว่านี้แน่เลย เอาครับจวด นี่นะครับแหใหญ่ ขุดลอกก่อน ดูปลา มีไหมโอ้มีครับมีครับมีครับ ปลานิล ตรงนู้นยังง่วนอยู่เลยนะ เขาบอกต้องเหมานะ ต้องหมายถึงว่าเหมาตังกันนะครับ ครู1,400ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ยังพอมีอันนี้คือช่วงห่างๆนะครับ ช่วงนี้เขาลงตอนแรกคนเยอะ จะได้มาไม่ทัน โอ้นี่ตัวอีกตัวนี่
ลงไปร้านเคยดูงาม
นี่ปลาอะไรอะ ตัวนึงปลาในอะ
ครับอันนั้นปลา
ซบ
อีซุป
โอ้ ไงอยู่ละ โอดต่อ สมใหญ่นะครับ ตรงกลางยังไม่ลดหย่อนนะก็คือยังตามหาอยู่ โอ้แล้วอมมายังไงกลัวมันรุดอะ
จะนี่มันนี่ครับเขาจะเอาซื้อไปปล่อยก็
รอคน อ๋อ กะ
ครับ
อ๋อ
ที่เขาเตรียมน้ำบนไปแก
อ๋อ จวด ครับดูปลาตัวนี้นะโอ้โหใหญ่เลยครับ ตามไปดู ใหญ่สุดเลยนะตรงนี้นะ
ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดอะดูแล้ว
16
15 16 โล
16
16 ครับใหญ่สุดแล้วครับ
โอ้โห
ผมมีแล้วใหญ่สุดแล้ว
ฝืดแล้วค่ะ
ฮะ
เออ
สายรุดรอเปล่า
โอ้ยไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เออฟื้นละฟื้นละฟื้นละ
ฮะ เรียกยัง
โอ้แบกขึ้นจริงๆ
จริงจริงจังจัง
จริงๆจังๆโอ้
จริงจริงจริงจัง
เต็มทั้ง
สารนี่มันหม้อดีนะ
โอ้
โรงพยาบาล
ไงเนี่ย
เชียงของยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มายูทูบเบอร์มึงกินไปปุ่นที่
เอาก็นี่นะฝาเนี่ยเป็นลาบแล้วหรอกปลาไก่เนี่ย
ตายแล้ว
ทำไมยังไอ้
เจ้า
มาพี่อ่ะ มาพี่กิโล
เนี่ยเจ้า
อันนี้นี่กูกัน
โอ
ที่ว่า
้
เนี่ยเจ้า
ข้าว
อันนี้คือกระโห้9 โล
แม่นะเจ้า
อันนี้กระโห้9 โลของไอ้ป๊อก
โอ้โหเกาโล
กระโห้9 โล
ใช่เจ้าแม่นะ
โอเค มีรถส่ง
สลิงหาสลิง
3 โลแล้วครับ
ครับครับ
เรือฮึ
ครับได้
มีสามถุงไหมเนาะ
ขายกันง่ายๆครับ
สจมี3ถุงไหมเนาะ
เอา200
มี4 ถุง
มี4 ถุงมันก็
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปไม่สายพุ่นนี่นะ
โอ้ไกลๆเหมือนกันเนาะผมกันอยู่เถิงมัน
อันนี้เขาเรียกเก็บตกนะ ปลาสร้อยกะ ปลาสร้อยไอ้ ปลาเล็กก็มีอยู่นะแต่ปลาใหญ่เข้าใจว่าเขาเอาไปหมดแล้ว โอ้ โหมีปลาเนื้ออ่อนด้วย ปลาหวานนะ
ปลาหวาน
ได้นะ โอเคครับวันนี้มาแต่ก็ถือว่าทันปลาใหญ่อยู่นะถือว่าใช้ได้ โอ้นี่ครับต้อมมาเลย นั่นโอ้นู่นนู่นนู่น2 3นี่ครับขนาดมันงมมาตั้งเยอะแล้วนะ ครับผลงาน ธรรมดา เป็นหลาบหม้ออยู่ โดนแล้วมั้งโดนแล้วมั้ง โอ้ยมาโดนครับ จวดเข้าไม่แตกดี โอ้นี่ครับโอ้แหใหญ่แหใหญ่ โอ้ได้ปลา